Loving can hurt.
I wanna follow where
In the night I lie and look up at you.
Oh baby, you should go and love yourself.
I'm falling again, I'm falling again, I'm falling. I'm way too good at goodbye.
When I see your face,
I've been losing sleep, dreaming about the things that we could
A little bit of love.
I was getting kinda used to being
next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านโคกขามนาคพัฒนา
Welcome to บ้านโคกขามนาคพัฒนา School.
โรงเรียนบ้านโคกขามนาคพัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 12 ตำบลโบสถ์ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 7 เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีหมู่บ้านในเขตบริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโคกขาม หมู่ที่ 12 และบ้านโนนสวรรค์ หมู่ที่ 23 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 17 คน ปัจจุบันมีนายอภินันท์บุญศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนาย Kritsanaphong สืบค้า ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกขามนาคพัฒนา มีการบริหารจัดการภายใต้หลักธรรมาภิบาล ซึ่งประกอบด้วย ด้านนิติธรรม ด้านคุณธรรม ด้านความโปร่งใส ด้านการมีส่วนร่วม ด้านสำนึกรับผิดชอบ ด้านความคุ้มค่า โดยมีคณะบุคคลสำคัญคือ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนายสงกรานต์หมื่นไทยสงฆ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 23 บ้านโนนสวรรค์ ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านโคกขามนาคพัฒนา
สีประจำโรงเรียน สีแสดเขียว สีแสดหมายถึงความกล้าแกร่ง เข้มแข็ง สีเขียวหมายถึงความสงบ ความร่มรื่น และมิตรภาพ
The colors of our school are vermilion and green. The word vermilion refers to bravery and strength. The green symbolizes peace and friendship.
เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมการเรียนรู้สู่การสร้างอาชีพอย่างพอเพียง ดังโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน ซึ่งได้ดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการปลูกปาล์ม ยางพารา มะนาว และพืชผักสวนครัว โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนี้ ส่งผลให้นักเรียนเกิดความรู้และทักษะจากการลงมือปฏิบัติจริง ทำให้นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และพัฒนาสู่ทักษะอาชีพในอนาคตได้ พร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ รู้จักการคิดวิเคราะห์ ดังปรัชญาของโรงเรียน ปัญญา วัฒเน นเสโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ โรงเรียนบ้านโคกขามนาคพัฒนา มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และพัฒนาแหล่งเรียนรู้อื่นๆมาเป็นลำดับ ความเจริญเหล่านี้เกิดจากบุคลากรและชุมชนที่ร่วมกันพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมีการสนับสนุนและส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น กีฬา และการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ซึ่งสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับศูนย์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติ ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียน เป็นเด็กดี มีนิสัยใฝ่เรียนรู้ รักสิ่งแวดล้อม ในก้าวต่อไปของโรงเรียนบ้านโคกขามนาคพัฒนา จะมุ่งสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านโคกขาม ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี 2568 โรงเรียนบ้านโคกขามนาคพัฒนา จะสร้างเสริมนักเรียนให้มีความรู้ บนพื้นฐานการใช้เทคโนโลยีสู่การสร้างอาชีพ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม